ค้าจากทางนิยมยีนก่อน เราก็ดีใจแล้วนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ยังไม่เคยซื้อไปลองไปสวมนะครับยังไม่เคยซื้อไปลองไปสวมไปใส่นะพี่จ๋าวันนี้นะครับมาเปิดประสบการณ์ใหม่กับทางนิยมยีนของเราก่อนได้เลย ราคาสุดพิเศษจริงๆนะครับวันนี้ราคาจึ้งมากๆเลยพี่จ๋าโปรเด็ดลดแรงนะครับกับโปรโมชั่นสุดพิเศษจากทางนิยมยีนนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรุ่นทุกแบบนะครับทุกรุ่นทุกแบบเลยนะไม่เว้นแม้แต่รุ่นเดียวเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้านเลยนะครับบางรุ่นนะจ๊ะพี่จ๋า มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสำหรับกางเกงผ้าชิโน่นี่อย่างตัวอย่างนะครับกางเกงผ้าชิโน่นี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทจากราคาป้ายปกตินะครับ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับวันนี้เหลือเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองแวะดูแวะชมนะครับจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยโปรโมชั่นนาทีทองถูกแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า มาดูส่วนของกางเกงของผู้ชายกันบ้างนะครับกางเกงของผู้ชายนะไม่ว่าจะเป็นส่วนของนะครับขาตรงกระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะครับมีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนของสีก็มีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเช่นกันนะครับไม่ว่าจะส่วนของ super black นะครับ midnight นะสีฟอกไบโอนะครับสนิมแดงนะขัด fade หน้า fade หลังนะครับมีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยมีกระเป๋าหน้านะครับมีกระเป๋าหลังมีช่องใส่เหรียญให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะครับ ในส่วนของเอวนะครับจะอยู่ที่ เริ่มต้นที่ ยี่สิบแปด นะครับยาวไปถึง สี่สิบ เลยไม่ว่าคุณลูกค้าเองนะครับจะมาไซส์ไหนนะครับนิยมยีนของเราเอาคุณลูกค้าอยู่แน่นอนนะครับเรามีไซส์ให้คุณลูกค้าแน่นอนจ้าจ๋าเรียนเชิญก็ไม่ได้เลยนะครับ ในส่วนของความยาวขานะครับจะอยู่ที่ สามสิบเก้า นะครับถึง สี่ สิบเอ็ด นะจ๊ะพี่จ๋าในส่วนของปลายขานะครับจะอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับถึง แปด นะเรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับสำหรับกางเกงยีนขาสั้นของคุณผู้ชายนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเราไม่ขายนะครับขณะนี้เราขายเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันนะเรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้สุดพิเศษจริงๆนะ แวะดูแวะชมได้นะครับโปรโมชั่นในทองแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าแวะดูแวะชมได้เลยนะครับ นี่จากคุณพี่จ๋า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับเราไม่ขายนะขณะนี้เราขายเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับทุกรุ่นทุกแบบนะครับที่อยู่บนโต๊ะนี้เนาะสำหรับกางเกงผ้าชิโน่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเลยแบบนี้เสื้อเก๋ๆเลยนะครับบอกเลยนะครับกางเกงผ้าชิโน่ของเรานะเป็นเนื้อผ้าที่เบาและใส่สบายมากๆเลยนะครับเวลาคุณลูกค้าสวมใส่นะคุณลูกค้าจะไม่รู้สึกระคายเคืองผิวเลยแม้คุณลูกค้าเองนะครับอยู่ท่ามกลางแดดนะ มาเลยนะครับมาเลยนะโปรโมชั่นนันจองถูกแบบนี้นะครับคุณลูกค้าจ๋า รอบนี้นะพี่จ๋าเหลือเวลาเพียงแปดนาทีสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับกับโปรโมชั่นสุดพิเศษจากทางนิยมยีนนะครับ ลดราคาให้คุณลูกค้าสูงสุดเลยวันนี้นะครับกับโปรโมชั่นสุดพิเศษจากทางนิยมยีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของนะครับกางเกงทรงบอยแต่งขาดนะกางเกงทรงบอยแต่งขาดก็มีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายหลากหลายเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของกางเกงทรงบอยแต่งขาดของคุณผู้หญิงนะครับกางเกงทรงบอยแต่งขาดของผู้ชายนะครับมีมากมายหลากหลายคอลเลกชันเลย ไม่ว่าจะเป็นส่วนของนะครับขาดแบบเห็นเนื้อนะขาดแบบไม่เห็นเนื้อนะครับขาดแบบดูมีอะไรอะไรนะครับ ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเช่นกันนะครับลดราคาให้คุณลูกค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายปกตินะครับติดอยู่ที่ตัวกางเกงนะจ๊ะพี่จ๋า มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนเลยนะครับมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนเลยนะมาช้านะครับสินค้าไซส์ที่คุณลูกค้าต้องการนะครับแบบที่คุณลูกค้าต้องการนะอาจจะไม่พอนะครับหลายคนนะครับซื้อไปอ่าซื้อไปแล้วนะครับกลับมาซื้อซ้ำนะบอกว่าเป็นเนื้อผ้าที่เบาและใส่สบายมากๆเลยจ๊ะจ๋าจะลุกจะนั่งนะครับจะเดินนะสะดวกมากมายเลย วันนี้ยังมามาเจอมาเจอผ่านมาเจอมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับในราคาสุดพิเศษแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจัดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับกางเกงยีนนิยมยีนนะครับสำหรับเกงกางเกงยีนนิยมยีนนะครับ อายุการใช้งานนะครับยาวนานมากๆเลยนะไม่ว่าจะส่วนของหนึ่งปีนะครับห้าปีสิบปีนะครับใส่ได้กันยาวๆเลยนะเทรนนี้จะไม่เอานะครับจะไม่ตกเทรนนะครับคุณลูกค้าจ๋าเรียนเชิญได้เลยนะครับ ใส่ได้กันยาวๆเลยจ้ะพี่จ๋า คุณลูกค้าซื้อไปวันนี้นะครับคุณลูกค้าจะไม่ได้ไปเก็บไปกองไว้ที่ตู้แน่นอนนะคุณลูกค้านะครับจะได้หยิบได้จับออกมาสวมมาใส่ได้ทุกโอกาสแน่นอนนะครับ โอ้โหเปิดตู้ไปนะจ๊ะพี่จ๋ามีแต่นิยมยีนเนาะหยิบจับตัวไหนขึ้นมาใส่นะครับเท่มากๆเลย แวะดูแวะชมได้จ้ะพี่จ๋าทดลองสวมทดลองใส่ก่อนตัดสินใจซื้อได้นะครับโปรโมชั่นนาทีทองไอถูกแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าแวะดูแวะชมนะครับ สวัสดีพี่ชายที่เข้ามาใหม่นะครับแวะดูแวะชมได้เลยนะถูกอกถูกใจชิ้นไหนนะครับหยิบใส่ตะกร้านะครับหยิบใส่รถเข็นของคุณลูกค้าได้เลย ทดลองสวมทดลองใส่ได้จ้ะพี่จ๋าไม่มั่นอกมั่นใจในไซส์นะครับไม่มั่นอกมั่นใจในราคานะสอบถามพี่ทีมงานของเราก่อนได้เลยพี่ทีมงานที่ปรึกษาด้านการขายของเรานะครับคอยวัดไซส์นะครับคอยแนะนำคอย support คุณลูกค้านะครับประจำเคาน์เตอร์นิยมยีนเลย ไม่ว่าคุณลูกค้าเองนะครับจะเรียกตัวเองว่าเป็นคุณสรุปนะครับเป็นคุณสตรีเป็นคุณน้องคุณหนูนะครับเป็นคุณวัยรุ่นหนุ่มสาวเพียงคุณก้าวเข้ามานะครับคุณจะได้สัมผัสกับสินค้าที่ดีจากทางนิยมยีนนะครับแวะดูแวะชมกันก่อนได้เลย ทดลองสวมทดลองใส่ก่อนได้ครับ แวะดูแวะเลือกชมได้เลยนะถูกอกถูกใจก็ตัดสินใจซื้อนะครับนิยมยีนจัดหนักจัดเต็มนะครับขาสั้นขายาวมีจ้าจ๋า ขายาวกางเกงยีนอยู่ด้านนี้นะครับ แวะดูแวะเลือกชมแล้วนะครับโปรโมชั่นนาทีทองในถูกตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะส่วนของขาสั้นนะครับขายาวนะจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ นิยมยีนของเรามีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายกันทีเดียว ในส่วนของคุณลูกค้าท่านไหนนะครับมองหานะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะครับโอ้โหเสื้อแจ็คเก็ต สวยๆเท่ๆอยู่ในมือผมนี่นะ วันนี้นะครับ New Collection นะครับนี่ ออกมาใหม่ๆเจ้าพี่จ๋าตัวนี้เลยนะครับ ในราคาสุดพิเศษเช่นกันนะครับลดให้คุณลูกค้าทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้เนาะคุณลูกค้าท่านไหนนะครับสนอกสนใจเรียนเชิญเข้ามาได้เลยแวะดูแวะเลือกชมนะครับโปรโมชั่นนาทีทองไอถูกตอนนี้เหลืออยู่เพียงสามนาทีสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับกับโปรโมชั่นสุดพิเศษช่วงนี้เนาะ มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะจ๊ะพี่จ๋ามาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนเลยนะครับมาช้าบูบีไม่รู้ด้วยนะ อยากได้แบบไหนนะครับสอบถามพี่ทีมงานของเราก่อนได้เลยนะครับ อยากได้ตัวไหนนะครับทดลองสวมทดลองใส่ก่อนได้เลยนะ จัดหนักจัดเต็มได้จ้ะพี่จ๋าแวะดูแวะเลือกชมได้เลยนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนนะครับ สนอกสนใจแวะเข้ามาเลยนะครับนิยมยีนจัดหนักจัดเต็มรอคุณลูกค้าอยู่ที่หน้าเรนแคชเชียร์นะครับ มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนเลยนะครับมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะตอนนี้นะครับมาช้านะครับสินค้าไซส์ที่คุณลูกค้าต้องการแบบแบบที่คุณลูกค้าต้องการนะครับอาจจะไม่พอเนาะ คุณลูกค้าหลายคนนะครับมองหานะกางเกงที่มันเหมาะกับตัวคุณลูกค้าเองอยู่นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเพื่อนๆก็ยังอยากจะได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นนะครับคุณลูกค้าอย่ารีรอนะครับอย่ารอช้านะสามารถจัดเต็มจัดหนักกับเราได้เลยนะครับวันนี้กับโปรโมชั่นสุดพิเศษจากทางนิยมยีนนะครับลดให้คุณลูกค้าทันทีจ้ะพี่จ๋า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันสุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับมาส่งท้ายกันเลยนะกับโปรโมชั่น เอ็น วาย เจ ดี แวะดูแวะเลือกชมได้เลยครับโปรโมชั่นนาทีทองในถูกแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าแวะดูแวะเลือกชมได้เลยนะคุณลูกค้าท่านไหนนะครับสนอกสนใจราคาสุดพิเศษเช่นกันนะครับ วันนี้นะวันสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับเหลือเพียงสี่ร้อยห้าสิบบาทเหลือเพียงสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับวันนี้สุดพิเศษจริงๆนะครับ สวัสดีพี่ชายนะครับเสื้อเหลืองๆเนาะลูกค้าเก่าของเราเนาะวันนี้ผ่านมาเจอมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับในราคาสุดพิเศษนะครับ พี่ยิ้มมาเลยเนาะ พี่ชายสุดหล่อวันนี้ของเรา จัดเพิ่มเติมได้นะพี่นะ พี่บอกว่าของเก่ายังไม่ได้ใส่เลยนะ แวะดูแวะเลือกชมได้นะครับนาทีทองในถูกตอนนี้นะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าแวะดูแวะเลือกชมได้เลยนะครับ คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไปนะครับคุณลูกค้าจะต้องรออีกยาวนานมากๆเลยนะกว่าโปรโมชั่นดีแบบนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับโปรโมชั่นสุดพิเศษจากทางนิยมยีนนะครับ บอกเลยนะคุณลูกค้าพลาดโอกาสนี้นะครับคุณลูกค้าจะต้องรออีกยาวนานมากๆเลยนะกว่าโปรโมชั่นดีแบบนี้จะกลับมาเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับคุณลูกค้าอย่ารีรอนะครับอย่ารอช้านะสามารถจัดเต็มจัดหนักกับเราได้เลยโปรโมชั่นสุดพิเศษจากทางนิยมยีนนะครับลดให้คุณลูกค้าทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับกางเกงผ้าชิโน่นะคุ้มมากๆเลยนะตัวนี้ปกติขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ วันนี้ลดลดให้ลูกค้ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเหลือเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง จัดเต็มจัดหนักกับเราได้เลยนะครับโอกาสดีในตอนนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้ คุณลูกค้าจ๋าแวะดูแวะเลือกชมได้เลย สนอกสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลยนะสวัสดีพี่ชายนะครับที่เข้าใหม่นะสวัสดีพี่สาวที่เข้าใหม่นะครับฝั่งนี้เนาะเรียนเชิญได้เลยนะครับ สนอกสนใจนะพี่จ๋าเรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะครับ แวะดูแวะเลือกชมได้เลยนะวันนี้นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันเลยนะครับแวะมาดูสินค้าจากทางนิยมยีนก่อนเราก็ดีใจแล้วนะครับ หลายคนยังไม่รู้จักนิยมยีนนะครับหลายคนนะครับรู้จักเป็นที่ อ่า อยู่แล้วนะครับ นิยมยีนนะดังมากเลยนะครับไม่ว่าจะส่วนของ YouTube นะครับ TikTok Facebook นะครับเป็นกระแสดีมากๆเลยนะครับเราเป็นแบรนด์ชั้นนำของคนไทยนะครับคนเป็นที่ฮิตฮอตมากเลยนะครับสำหรับนิยมยีนนะวันนี้นะครับนิยมยีนจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับ แวะดูแวะเลือกชมได้เลยครับโปรโมชั่นนาทีทองไปถูกตอนนี้ เหลือแต่ใส่หน่อย <laughs> เหลือแต่ใส่หน่อยต้องใส่ไง <laughs> แวะดูแวะเลือกชมนะพี่จ๋า